ครับผมการสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน ก็ ไม่ได้มาเจอกันนะครับไม่ได้มาเจอกันหลายวันพอสมควรนะลงให้อยู่แต่หัวลาวหัวลาวก็ พลาดมั้งเข้าแต่ตัววิ่งนะครับหวยลาว งวดเมื่อกี้ เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดนะครับ เพราะว่า <coughs> มันมาด้วยกันนะผมไม่ได้จับคู่กัน มาดูหวยไทยนะอันนี้เป็น สิบล่างหน่วยล่างนะครับสิบล่างนี้ เราดูกันไปแล้วเนาะ แต่ก็ เพื่อให้ พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับ ได้ได้ดูก็ทำสิบล่างให้ไปด้วยนะสิบล่างแบบคู่คี่หน่วยล่างแบบคู่คี่นะครับ เอาสิบก่อนเนาะ สิบเราจะใช้นะอันนี้ครั้งที่สี่เด้อ <coughs> หมุนครั้งสุดท้ายนั่นแหละครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ใช้ครั้งที่สี่เด้อเนี่ยเอาหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะให้หลักหน่วยด้วยว่าหลักหน่วยมันเป็นเลขคี่หรือเลขคู่เอาเอา ครั้งที่สี่ครั้งเดียวนี่แหละเป็นการคำนวณนะ อันนี้เป็นหลักสิบเด้อ หลักสิบเนี่ยใช้หลักร้อยนะดูไปทีละทีละหลักนะครับ หลักสิบล่างให้ใช้หลักร้อยนะครับ ไปตั้งเลยนะครับสี่ก็เอาสี่ยกมาก็เป็นอ่า สี่ หกแปดศูนย์สองอันนี้คือหลักสิบ นะ อันนี้ผลที่ออกนะเอาดูทีละหลักนะ อันนี้ก็หลักร้อยก็เป็นเลขหกเราก็เอาหก ยกไปเหมือนกันนะครับ หลักร้อยครั้งที่สี่เนี่ยมันเป็นเลขคู่แล้วก็ยกมาหก แปด ศูนย์สองสี่นะ มันออกที่เลขสองเห็นไหม หกก็ยกมาเหมือนเดิมนะ เลขหกเราก็ยกหกมาเหมือนเดิมนะครับหก แปด ศูนย์สองสี่นะ ศูนย์ หลักร้อยนี่เป็นเลขศูนย์แล้วก็เอาศูนย์ยกมา ศูนย์สองสี่หกแปดห้าตัวนะหลักสิบ เจ็ดแล้วก็เจ็ดยกมา เจ็ด เก้า หนึ่งสาม ห้าครบ นะหลักสิบเห็นไหมมันออกเก้าสี่ สามแล้วก็สามยกมานะ สาม ห้า เจ็ดเก้าหนึ่งนะงวดที่แล้วนี่จับผมจับให้อยู่นะสามเจ็ด นะครับสามเจ็ด <coughs> คือบางทีมันมันมาครบ อยู่ในตัวของมัน นะ บางงวดนะครับ วันนี้นะหลักสิบ ล่างโอกาสนะครับความน่าจะเป็นก็คือเลขคู่เพราะว่าอันนี้หลักร้อยครั้งที่สี่มันเป็นเลข สี่นะครับ สี่ หก แปด ศูนย์ สองน่าจะอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ อ่ะทีนี้นะ เราจะมาหาหลักหน่วยกันว่าหลักหน่วยเราจะเอาตัวไหนดีนะกก็ใช้นี่แหละ เอาครั้งที่สี่นี่แหละ อันนี้จะบวกให้ดูเด้อ เอาสี่บวกสองบวกหนึ่ง หกบวกสี่บวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ศูนย์บวกเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่ง หนึ่งคงที่นะ เจ็ดบวกสอง เจ็ดบวกสองบวกหนึ่ง สามแปด สามบวกแปดบวกหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่ บวกศูนย์บวกหนึ่งอ่ะทีนี้เรามาบวกกันนะ หลักสิบเรายกตัวนี้ไปเลยใช่ไหมเนี่ยหลักสิบเรายกตัวนี้ไป นี่เรามาหาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราจะใช้สองตัวก็คือหลักร้อยกับหลักสิบของครั้งที่สี่ตัวตัวเดียวนี่แหละ สี่บวกสองแล้วบวกหนึ่งคงที่นะครับเนี่ยสี่บวกสองบวกหนึ่ง สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเลขเจ็ด เก้าหนึ่งสาม ห้า อ่ะ อันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วยผลออกที่แปดเก้านะครับ หลักสิบเข้าที่เลขแปดหลักหน่วยเข้าที่เลขเก้า ว่ามันออกแปดเก้านะ งวดต่อไปนะครับหก ตัวนี้เราจะมาหาหลักสิบก็หกตัวนี้เราจะยกมา หกแปดศูนย์สองสี่ มาหาหลักหน่วยหกบวกสี่บวกหนึ่งนะครับเนี่ยใช้สองตัวนะหกบวกสี่ หกบวกสี่บวกหนึ่ง หกบวกสี่เป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งเท่ากับหนึ่งสาม ห้าเจ็ดเก้า นะ ผลออกที่สองหนึ่งนะครับ ผลออกที่สองหนึ่งหลักสิบ สองหลักหน่วยเลขหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นเลขห้าตัว นะครับ อ่าต่อไป หาหลักสิบ แล้วก็เอาหลักร้อยครั้งที่สี่ยกไปเลยหก หกแปดศูนย์สองสี่อ่ามาหาหลักหน่วยหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะหกบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับเลขแปดอ่าตัวนี้เป็นเลขคู่ ให้เลขแปดนะหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดศูนย์สองสี่หกเป็นเลขคู่นะครับหลักสิบเป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคู่ผลออกที่สี่หก นะครับ เลขสี่เลขหก อ่ามาดูงวดต่อไป หลักสิบเราก็เอาหลักร้อยครั้งที่สี่ยกไปเลยนะครับศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด หาตำแหน่งหลักหน่วยศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่ง ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับเลขแปดนะครับ แปด ศูนย์ สอง สี่ หกวันนี้ก็เป็นเลขคู่กับเลขคู่นะครับผลออกที่สอง แปด นะ ตำแหน่งที่มันเข้าก็คือเลขสอง เลขแปดนะครับ งวดต่อไปนะ หาหลักสิบแล้วก็เอาหลักร้อยครั้งที่สี่ยกมานะครับเจ็ด ยกมานี่ก็เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ห้านะหาหลักหน่วยเจ็ดบวกสอง แล้วไปบวกหนึ่งคงที่นะครับเจ็ดบวกสอง บวกหนึ่งคงที่เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะศูนย์ สอง สี่ หก แปดอันนี้เจ็ดเก้า หลักสิบเป็นเลขคี่หลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับผลออกที่เก้า สี่ เก้า สี่นะ จะอยู่ประมาณนี้ หลักสิบนี่เราใช้จริงมาแล้วนะแต่หลักหน่วยนี่เพิ่งคิดขึ้นมาเพิ่งเพิ่ง นั่งคำนวณขึ้นมานะครับ หลักสิบนะครับ หลักร้อยครั้งที่สี่คือเลขสามแล้วก็เอาสามยกไป สาม สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะคือหลักสิบ นี้เรามาหาหลักหน่วยหลักหน่วยก็คือสามบวกแปดบวกหนึ่งนะสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเลขสอง สอง สี่ หก แปด ศูนย์ผลออกที่สาม เจ็ดนะครับหลักหน่วยหลุด นะหลักหน่วยนี่หลุด แต่หลักสิบก็คือสาม เจ็ด นะจริงๆสูตรมันเดินยาวกว่านี้นะครับทั้งหลักสิบหลักหน่วยนั่นแหละแต่ผมไม่ได้เอามาให้หมดนะไอ้หลักตรงนี้ผิด ทีนี้นะงวดที่จะถึงนะครับ โอกาส หลักร้อยนะครับร้อยครั้งที่สี่มันออกสี่ศูนย์แปดนะ สี่แล้วก็ยกมาสี่ หก แปด ศูนย์ สองอันนี้เราใช้จริงมาอยู่แล้วไอ้สูตรสูตรนี้นะครับแต่สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ทำให้ดู สูตรมันเดินยาวกว่านี้นะครับ หลักหน่วยนะครับสี่บวกศูนย์ สี่บวกศูนย์ สี่บวกศูนย์บวกหนึ่งนะครับสี่บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกหนึ่งมันเป็นเลขห้าอ่ามันเป็นเลขคี่ละ ห้า เจ็ด เก้า สาม หนึ่งนั่น ถ้าเลขคี่มานี่โอกาสจะมาหลักหน่วยนะครับอย่างเด่นเจ็ดเด่นหนึ่งเด่นห้าเนี่ย หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย โอกาสมาน่าจะอยู่หลักหน่วยนะครับหลักสิบ ก็น่าจะเป็นนี่แหละ นะ หก หนึ่ง แปดหนึ่งอย่างนี้หรือเปล่านะ หกหนึ่งแปดหนึ่ง หกเจ็ด อืมสี่เจ็ด นะก็แล้วแต่ว่าพี่น้องมีมีวิธีตัดวิธีคัดนะครับผมก็ นำมาเสนอให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้อ่า อันนี้มันเป็นสูตรเด่นล่าง เด่นล่างสองตัวมาตัวนะครับ อันนี้ก็ใช้คอสี่เหมือนกันนะนี่ใช้หลักสิบครั้งที่สี่ เนี่ย ใช้หลักสิบครั้งที่สี่บวกห้าเนี่ยเห็นไหมศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดได้ห้ากับเจ็ดออกเจ็ดแปด สองบวกห้าเป็นเจ็ดได้เจ็ดกับเก้านะบวกสองคงที่ได้เท่าไหร่ไปบวกสองคงที่ก็เจ็ดกับเก้าออกเก้าศูนย์ สี่บวกห้าเท่ากับเก้านะครับ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เก้ากับหนึ่งออกเจ็ดเก้า สอง อ่าศูนย์บวกห้าได้ห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดได้ห้ากับเจ็ดนะแล้วมันมาหลุดงวดนี้ เนี่ย สามบวกห้าเป็นแปดแปดบวกสองเป็นสิบได้ได้แปดกับศูนย์มันออกสามหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้มันมันเด่นที่ห้ากับเจ็ดนะไม่รู้ตัวไหนจะมาเนี่ยสิบคอสี่บวก ห้าคงที่เท่ากับได้เท่าไหร่ให้บวกสองได้ห้ากับเจ็ดนะสามกับห้าอย่างนี้ สามกับห้ามันออกสามเจ็ดเจ็ดกับเก้ามันออกเก้าสี่ สองกับสี่มันออกสองแปดนะมันเป็นสูตรง่ายๆนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดู อ่า อันนี้หลักสิบเด้อ สิบล่างนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมหลักร้อยมันเป็นเลขเจ็ด อันนี้เป็นเลขสามออกเก้าศูนย์เห็นไหมได้เก้ามันเป็นเลขเจ็ด ได้สอง เอองวดนี้หลุดนะได้สองมันเป็นเลขหนึ่งหลังจากนั้นนะครับได้หกออกหกศูนย์ ได้ศูนย์คือเลขคู่ออกสี่ศูนย์อ่าออกสี่สองได้เจ็ดออกสามหนึ่งได้สี่ออกแปดเก้า ได้หก ออกสองหนึ่งเนี่ยมันเดินยาวนะครับแล้วก็ไอ้หลักหน่วย หลักหน่วยนี่มันเริ่มเข้าตั้งแต่ไหนผมดูก่อนนะนี่ลองดูก่อนลองย้อนดูนะผมไม่ได้ย้อนไกลขนาดนี้หรอกแต่ว่าลองย้อนดู เจ็ดบวกศูนย์ ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดเป็นเลขคู่หลักหน่วยนะครับ สามบวกสอง สามบวกสองมันเป็นเลขห้า บวกหนึ่งคงที่ มันเป็นเลขหก หกเป็นเลขคู่ออกเก้าศูนย์เห็นไหมมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่อ่ะงวดนี้หลุดไปอันนี้เราย้อนไกลไงนะครับ เนี่ยสองบวกศูนย์มันได้สอง สองบวกหนึ่งมันเป็นเลขอ่าสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามเป็นเลขคี่มันออกหนึ่งเจ็ดนะครับ เนี่ยหกบวกสาม หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบด้วยเลขศูนย์เนี่ยมันมันจะเข้ามาอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันมันจะอ่ามาไม่กี่งวดแล้วมันหลุดอย่างนี้นะครับมันเดินยาวมาอยู่ก็ให้พี่น้องไปไป พิจารณานะครับไปตัดสินใจเอาใครมีวิธีตัดวิธีคัดนะครับ หลักสิบเป็นเลขคู่ หลักหน่วยเป็นเลขคี่แล้วตัวไหนดับตัวไหนเด่นก็ไปตัดไปคาดเอาเองแล้วก็ไป ไปลองอ คำนวณดูนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ครั้งที่สี่นี้คำนวณสองสูตรเลยก็คือหลักสิบกับหลักหน่วยอยู่ในสูตรเดียวกันนะ แล้วก็อันนี้ก็ครั้งที่สี่เหมือนกันใช้หลักสิบตัวเดียวนี่แหละไปบวกห้าคงที่อย่างนี้นะมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ เลขล่างก็นำมาฝากกันนะเล็กๆน้อยๆนะครับเอาให้ไป ไป คิดเล่นๆนะครับ มันไม่ปวดหัวหรอกมันไม่ได้บวกเยอะ เห็นไหมมาทีเดียวนี่ให้ดูสองสูตรสามสูตรแต่ใช้แค่ ครั้งที่สี่ครั้งเดียวคำนวณไปเลยนะ ไม่ต้องไปบวกนู่นบวกนี่บวกนั่นบวกนี่ปวดหัว นะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวค่อยเจอกัน เดี๋ยวจะลง สิบบนหรือว่าสิบบนหน่วยบนแบบคู่คี่ดูนะครับ นะอันนี้เป็นเลขล่างนะครับดูไปก่อนนะครับ ยังพอมีเวลานะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวห่างหายกันไปนาน เกินไปมันก็ไม่ดีเนาะมาเจอกันหน่อยนะครับ ก็ คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ